สวัสดีครับ ก็มาดูแบตอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เข้าไปดู วันนี้เป็นแบตเตอรี่ของ Rocket นะครับ เป็นแบต EFB นะครับ วันนี้ในคลิปนี้มาดูในรุ่นRocket EFB Q85 นะครับ ตัวนี้ ไปดูแบต EFB กันก่อนนะครับ แบต EFB เนี่ยใช้กับรถยนต์ที่มีระบบ Start Stop นะครับ ก็คือเครื่องยนต์จะหยุดขณะจอดนะครับ แล้วก็จะเริ่ม Start อีกทีเมื่อรถเริ่มจะวิ่งนะครับ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นจะมีการ Start Stop บ่อยครั้งนะครับ แบตเตอรี่ก็ต้องออกแบบมาให้มีความคงทนมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นยังใช้กับไดชาร์จอัจฉริยะนะครับ ไดชาร์จอัจฉริยะไม่ได้ทำงานตลอดเวลาเหมือนไดชาร์จรุ่นเก่านะครับ จะหยุดการทำงานเมื่อแบตเต็มนะครับ แล้วก็จะเริ่มทำงานเมื่อแบตอ่อนนะครับ ประโยชน์ของระบบ Start Stop กับไดชาร์จอัจฉริยะก็คือทำให้รถประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ตัวนี้ลดมลภาวะนะครับ จุดประสงค์หลักๆมี 2 ข้อนะครับ แต่เนี้ย EFB เนี่ยก็ต้องออกแบบทางกายภาพให้แผ่นธาตุหนากว่าปกตินะครับก็จะสังเกตได้ว่าจะมีน้ำหนักมากกว่าแบตรุ่นเก่าๆนะครับ แล้วก็ออกแบบให้มีการชาร์จไฟกลับได้รวดเร็วกว่าแบตปกตินะครับ โครงสร้างแผ่นธาตุแล้วก็ความหนาของแผ่นธาตุเนี่ยทำให้ทนต่อการสตาร์ทมากกว่าแบตรุ่นเดิมๆถึง 3 เท่านะครับ ปัจจุบันเนี่ยใช้แบต EFB ในรถรุ่นใหม่ๆที่มีระบบ Start Stop นะครับ เพราะฉะนั้น EFB เนี่ยจำเป็นนะครับในรถยนต์ที่มีระบบ Start Stop ถ้าเกิดเราไปใส่แบตประเภทอื่นในรถยนต์ที่มีระบบ Start Stop นะครับแบตจะไม่ทนเหมือนแบต EFB นะครับ แต่แบต EFB สามารถไปใช้กับรถยนต์ได้ทุกรุ่นนะครับ ในรถรุ่นเก่าๆก็ใช้ได้นะครับ กับดีเซลนะครับ ก็คือแบตจะใช้ได้นานมากขึ้นในรถยนต์รุ่นเก่าๆนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูในรุ่น Q85 ตัวนี้นะครับ มาดูสเปคกันนะครับ เป็นแบตเตอรี่ Rocket EFB Q85 นะครับ ตัวนี้แบต 12 โวลต์ 65 แอมป์ CCA แจ้งมา 640 CCA นะครับ รุ่นนี้รับประกันให้ 1 ปีนะครับ ขนาดความกว้าง 173 ความยาว 232 ความสูงจากฐานถึงปลายขั้วแบต 225 มีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 17 กิโลกรัม เราจะเห็นกันในพวกรถตระกูล Nissan March Almera นะครับ Nissan Note นะครับ ที่มีระบบ Start Stop มาก่อนรุ่นอื่นนะครับ และในปัจจุบันเนี่ยก็จะใส่อยู่ในพวกรถยนต์ Mazda 3 นะครับ แล้วก็ Mazda 2 ดีเซล Mazda CX-3 CX-5 นะครับ พวกนี้มีระบบ Start Stop ในรถยนต์นะครับ นอกจากนั้นเราใช้ในรถยนต์รุ่นอื่นได้ด้วยนะครับ อย่าง Toyota Camry ก็เอา EFB ตัวนี้ไปใส่ได้นะครับ แล้วก็ใน Nissan Teana ก็ได้นะครับ แล้วก็พวก Mitsu Mirage Attrage แล้วก็ Mitsu Lancer นะครับ ส่วน Subaru XV ก็ใส่รุ่นนี้ได้นะครับ ขนาดจะเท่ากับแบตเดิมที่ติดรถมานะครับ และยังอยู่ในรถ Chevrolet Captiva 1.5 ด้วยนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะใหญ่กว่าแบตเดิมใน Chevrolet Captiva หน่อยหนึ่งนะครับ แต่สามารถใส่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูผมพาไปวัดค่าแบตลูกนี้นะครับ EFB Q85 ของ Rocket นะครับ ตัวนี้งานทำออกมาได้ดีนะครับสำหรับ Rocket EFB Q85 ตัวนี้เปลือกแบตสีดำนะครับ ออกแบบได้ดีมีตาแมวมีหูหิ้วนะครับ เดี๋ยวเราไปวัดค่าแบตลูกนี้ดูผมใช้เครื่องวัดรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้วัดค่าได้เที่ยงตรงแม่นยำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัดออกมาได้ค่าแบตเท่าไหร่นะครับ พอคีบแล้วหน้าจอติดพร้อมทำงานกดโอเค มันก็จะเห็นโวลต์ก่อนนะครับ โวลต์แบต 12.8 กดโอเคนะครับ แบตเตอรี่ test กดนะครับ regular flush ชนิดแบตกด เจอ CDA กดอีกที ตั้งค่า CDA 640 ตามที่แจ้งแล้วก็กดโอเคเพื่อ test นะครับ จะเห็นว่าได้ 640 CDA 12.76 โวลต์ แล้วก็ความต้านทาน 4.66 มิลลิโอห์มนะครับ ก็เป็นแบตดีนะครับ ตัวนี้ค่า CDA ค่อนข้างสูงนะครับ น้ำหนักแบตก็จะมากกว่าแบตชนิดอื่นนะครับ ตัวนี้เพราะแผ่นธาตุหนานะครับในการออกแบบแบตรุ่นนี้นะครับ ก็ทำได้ดีนะครับสำหรับ Rocket EFB Q85 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆนะครับสำหรับแบตตัวนี้ครับ คลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ